กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะอาจารย์มาในช่วงนี้นะคะ
ครับ
มีคุณผู้ชมหลายท่านเลยค่ะ ที่ส่งคำถามเข้ามานะคะ
ครับ
ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของเราฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะคำถามแรกที่หยิบยกขึ้นมาในวันนี้ค่ะ
ครับครับ
อันนี้ก็จะเรียกว่าสร้างบ้านไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ไปฟังกับทุกๆคนนะเข้ามาคอมเมนต์มาเห็นบ้านบ้าง
ครับ <laughs> ครับครับ
หรือฟังอาจารย์เล่าบ้างเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็รู้สึกกังวลใจนะคะ
ครับ
มาเหมือนมาติอะมาติงมาทักแบบนี้นะคะ
ครับครับ
คุณพรพิมลก็เลยส่งคำถามเข้ามาบอกว่าบ้านแบบนี้อกแตกหรือเปล่าคะอาจารย์ หน้าบ้านทิศใต้หลังบ้านทิศเหนือค่ะคำว่าอกแตกของเขาก็คือว่าบ้านเขาเนี่ยสร้างปุ๊บมีประตูหน้าบ้านเข้าไปนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็ก็ประตูถัดไปที่จะเข้าสู่บ้านเนี่ยก็ทะแยงเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ
แล้ว ทั้งสองห้องที่สร้างเข้าไปก็จะเป็นทางเดินเข้าไป แล้วก็สร้างห้องปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยถือว่าเป็นบ้านอกแตกไหมคะ
ครับ เอ่ออกแตกเหมือนอกทะลุนะครับเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะก็มีบ้านลักษณะอย่างนี้อาจารย์ก็พูดอกแตกบ่อยครั้งอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็คือประตูหน้า
ค่ะ
ตรงกับประตูหลัง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คุณอย่างตามต่างจังหวัดที่เขาจะย้ายบ้านเนี่ยนะครับถ้าเขาเอาไม้ท่อนสูงยาวๆจากแทงจากหน้าบ้าน
ค่ะ อืม
ไปถึงหลังบ้านแล้วยกขึ้นมาได้ถือว่าอกแตก
อืม อ๋อ
คืออกทะลุหน้าทะลุหลัง
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เจอถ้าไม่เจอประตูไม่ใช่อกแตก
ค่ะ
อกแตกไม่อันตรายถึงชีวิต เพียงแต่ประตูอกแตกหรือบ้านอกแตกนะครับเงินทองจะรั่วไหล
อืม ค่ะ อ๋อ
ต้องมีอันต้องใช้เงิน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 อยู่ตลอดเวลาคือบ้านอกแตกอกทะลุ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแต่ไม่ถึงชีวิตนะครับไม่อันตรายถึงชีวิต
ค่ะ อ้อ
ฉะนั้นถ้าคุณสร้างบ้านประตูประตูแรกคือประตูทางเข้าอาคาร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะพอเสร็จแล้วเดินเข้ามาต้องเจอกำแพงเท่านั้นไม่ให้เจอประตู
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ ประตูต้องเบี่ยงออกไปหน่อยหนึ่งซ้ายขวาก็ได้
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ประตูหน้าต้องเป็นประตูใหญ่เสมอครับ
ค่ะ อืม ถ้าหากว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันทะลุตรงไปถึงประตูหลังบ้านไม่ได้
ครับ
นั่นไม่ใช่บ้านอกแตก
ครับ ใช่ครับ
นะคะสบายใจได้
เงินทองรั่วไหลส่วนมากตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
เงินทองรั่วไหลเกือบหมดนะครับเพราะหน้าประตูตรงหน้าต่างตรงหน้าต่าง
ค่ะ ค่ะ
ดีนะช่วงนี้ไม่เจอตรงห้องน้ำหรือตรงบันไดก็แย่แย่มากๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม แบบบ้านเดี๋ยวนี้มันเหมือนพื้นที่จำกัดอะค่ะ เขาก็จะต้องสร้างให้แบบ
คือบล็อกบ้านเนี่ยนะบล็อกกันออกแบบบ้านเหมือนกันหมดเลยตั้งแต่สมัยโบราณแล้วไม่เคยไม่ยอมแก้สักทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
หมู่บ้านทำไง
ค่ะ
ขายแพงๆซื้อถูกๆแล้วคนซื้อก็
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้ซื้อทียี่สิบกว่าล้านนะฮะหลังหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ร้อยกว่าสองร้อยตารางวายี่สิบกว่าล้านแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ถูกๆนะครับบ้านแต่ละหลังครับ
ค่ะ เออ ค่ะ นะคะ อ้าว ดังนั้นคุณพรพิมลนะคะ สบายใจได้อาจารย์ดูแบบบ้านให้เรียบร้อยแล้วอกไม่แตกค่ะนะคะ
ครับ ครับ
จะได้บอยบอกเพื่อนอกอีแป้นจะแตกไม่ได้แล้ว
ห้ามเหลื่อมกันนะฮะห้ามเหลื่อมกันด้วยนะประตูต้องไม่เหลื่อมกันนะครับ
<laughs> ค่ะ อ่า ประตูต้องไม่เหลื่อมกันคือ
คือเหลื่อมกันอย่างเงี้ยเหมือนเหลื่อมกัน
อ๋อ คือไม่ได้ชิดกันเกินไปแต่ถ้าหากว่าถ้าแรงไปอย่างนี้หลบกันได้
ครับเหลื่อมกันคือ คือมุมใดมุมหนึ่งตรงกับประตูอีกประตูหนึ่งนี้ไม่ได้เหลื่อมกันไม่ได้นะครับต้องหลบไปเลยครับ
อ๋อ อ่า ก็ไปเปลี่ยนจุด ถ้าหากว่ามันยังมีพอมีช่องรูเห็นเนี้ย ก็ให้ไปเจาะประตูห่างจากนั้นออกไปนะคะ ต่อไปค่ะ มีคำปรึกษานะคะ อยากจะขอคำปรึกษาจากคุณเดสตินีนะคะ เขาบอกว่าพอดีจะซื้อบ้านใหม่ค่ะอาจารย์พูดเหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
ครับ ครับว่า
หน้าต่างบ้านตรงกับประตูห้องครัว ทะลุไปถึงประตูหลังบ้าน เคยได้ยินว่าห้ามค่ะแบบนี้
ครับ
ค่ะ แต่อันนี้เป็นผนังกระจกที่มีหน้าต่างเป็นบาน ก็เลยไม่แน่ใจว่าซื้อได้ไหมคะ
ครับ ไม่ดีครับไม่ดีครับ
อืม เขาขายบ้านอกแตกเหมือนกัน
คือการซื้อบ้านเนี่ยนะครับท่านต้องวัดพลังทิศทางก่อน
ค่ะ ค่ะ
ดูชัยภูมิภายนอกแล้ววัดพลังทิศทาง
ค่ะ
พลังทิศทางก็สำคัญไม่ด้อยกว่าชัยภูมิ
ค่ะ
บางทีเจอพลังมังกรเนี่ยส่วนมากที่อาจารย์เจอมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ส่วนมากร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
อย่างพลังมังกรเนี่ยนะฮะยุคนี้ที่มีพลังมังกรอยู่โอ้โหดีกับทุกรายเลย
ค่ะ อ
ไม่มีรายไหนที่ไม่ดี
๋อ ค่ะ
และส่วนใหญ่รวยซะด้วยนะครับรวยตามสถานะการงานของเขาที่เราดี
อืม ค่ะ เออ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
อืม ก็เรียกว่าชีวิตความเป็นอยู่คือเขาดี
ครับ
นะคะ ไม่ได้ขัดสนแล้วก็ได้พลังอำนาจตรงนั้น
มีชัยไปกว่าครึ่งถ้าในพลังทิศทางที่ดีบ้านที่ดี
ค่ะ อืม
นะฮะต้องอาศัยความสามารถประกอบกันด้วยยิ่งก้าวไกลไปใหญ่นะครับ
ค่ะ อ่า ซึ่ง
ฉะนั้นท่านผู้ชมต้องเวลาซื้อบ้านต้องเลือกให้ดีถ้ามีพลังองศาพลังมังกรอยู่แล้วที่สามสิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองร้อยสิบ
ค่ะ
นะร้อยยี่สิบเจ็ดถึงร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
สามร้อยเจ็ดถึงสามร้อยสามสิบ ถ้าได้พลังทิศทางเหล่านี้เนี่ยท่านต้องตั้งเสียงสิทธิ์ให้ดีๆ
ค่ะ ค่ะ
จะได้ดีชั่วลูกชั่วหลาน
อ่านะคะ
อย่าลืมนะเตือนแล้วเตือนอีกจะหมดยุคในปีหกหกแล้ว
ค่ะ อืม นะคะ อันนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ
ครับ
คำถามต่อมาคือวันนี้มีแต่คนอกอีแป้นจะแตกทั้งนั้นนะคะ
<laughs> ทำไม
<laughs> คุณชาวลิตนะคะ
ครับ
ทิมโทนะคะ อันนี้ก็สอบถามมาเหมือนกันค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขามีมีห้องนะคะ
ว่า
เป็นห้องประตูหน้ากับประตูหลังตรงกันค่ะ หันไปทางทิศตะวันตกนะคะ ทำ
คอนโดเหรอ
เป็นห้อง เป็นห้องเลยค่ะอาจารย์
ห้องเช่าเหรอห้องนอน
เป็นห้องเช่าใช่ เป็นเหมือนห้อง ห้องเช่าหรือห้อง เป็นห้องเขาอะค่ะ เป็นประตูหน้าทะลุถึงประตูหลังเลยเปิดมาทะลุถึงกัน
ก็แค่เงินทองรั่วคุณปิดผ้าม่านหน่อยก็จบแล้วนะฮะอะไรขวางตรงระหว่างกลางไว้นะครับ
อ่านะคะ นะคะ คำถามต่อมาช่วยดูให้นิดนึงนะคะ บอกว่าหิ้งพระเนี่ยนะคะ อยู่ตรงห้องน้ำ อ๋อ ไม่ตรง ไม่ตรง ห้องน้ำหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ตรงกับหิ้งพระได้ไหมครับ
หิ้งพระตรงประตูห้องน้ำอันตรายครับมีแต่ความเสียหายเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นกำแพงห้องน้ำพิงกำแพงห้องน้ำอยู่ด้านบนยังได้อยู่นะครับ
ค่ะ อ่า อ๋อ พิงกำแพงห้องน้ำอยู่ด้านบนได้
ครับอยู่ด้านบนได้ครับ
นะคะ เพราะเขาบอกว่าเขาลำบากตอนนี้นะคะ เหนื่อยเหลือเกินนะคะอ่ะนี่ช่วยแก้ปัญหาให้
เอ่อเหนื่อยเหลือเกินมันต้องเกี่ยวกับองค์ประกอบหลายอย่างไม่ใช่บ้านอย่างเดียวอาคารอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะบอกว่าร่างกายแย่ทุกวัน
บ้านมีส่วนเยอะบ้านมีส่วนเยอะนะครับพลังทิศทางต่างๆเนี่ยนะครับภายนอกภายในต้องดูหมดนะครับพวกนี้เกี่ยวข้องหมด
อืม ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ ก็ขอให้คุณชวลิตสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ
ครับ
สอบถามกันเข้ามาอ่ะอีกท่านหนึ่งนะคะ สอบถามมาหน้าบ้าน สองห้าสี่ องศานะคะ
หน้าบ้านที่ตะวันตก
ทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
ครับ
ด้านหลังบ้านสามารถตั้งอ่างบัวได้ไหมครับอาจารย์ มุมไหนดีคะ
หน้าบ้านสองร้อยห้าสิบสี่
ใช่ค่ะ
ถ้าหลังบ้านอยู่ที่เจ็ดสิบห้า
ค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดองศาเนี่ยนะฮะ
อืม
หลังบ้านมันตั้งผิดต่างกันนะฮะ
อืมค่ะ
ถ้าเจ็ดสิบห้าองศา
ค่ะ
หลังบ้านทางซ้ายมือฝั่งมังกรตั้งน้ำได้
ค่ะ
ถ้าเจ็ดสิบองศาฝั่งขวามือหลังบ้านตั้งน้ำได้ต้องรู้องศาหลังบ้านให้ให้ดีๆด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหากังวลใจแบบนี้นะคะก็สามารถส่งเข้ามาสอบถามกับเราได้ผ่านทางแฟนเพจฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะหรือว่าใครหลายๆคนสามารถที่จะกลับไปดูย้อนหลังกันได้นะคะผ่านทางแฟนเพจของเราแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะคะนั่นก็คือ YouTube ค่ะ
ครับ
ฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะเข้าไปกดไลค์กด Subscribe นะคะและท่านจะไม่พลาดการติดตามทุกเรื่องราวของฮวงจุ้ยนะคะที่เรานำมาฝากกันแหละค่ะซึ่งในวันนี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่รู้แล้วว่าบ้านท่านเนี่ยตั้งอยู่ในองศามหาโชคอยู่ในทิศทางพลังมังกรหรือแม้กระทั่งนะคะบ้านจัดสรรไหนนะคะที่กำลังจะทำโครงการนะคะแล้วได้พื้นที่ดีๆแปลงสวยๆอยากจะให้ลูกบ้านของท่านเจริญรุ่งเรืองกันตลอดทั้งแปลงเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเรียนเชิญอาจารย์ไปตรวจดูทิศทางกันได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
ครับ ครับ อ๋อครับครับครับ
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หก สี่ แปด สี่ สี่ แปดและอีกหนึ่งเบอร์คือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม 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 และค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆของเราด้วยนะคะ
ครับ
ดีมอลสตูดิโอที่ซอย ยี่สิบ มิถุนาใจกลางของรัชดาเลยใครอยากจะมาถ่ายทำนะคะที่นี่มีฉากให้เลือกหลากหลายเลยค่ะเข้าไปดูกันได้ที่แฟนเพจของเขานะคะ ดีมอลสตูดิโอค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะอาจารย์ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับคุณแผนครับ
สวัสดีลาคุณผู้ชมไปเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ